โมก็มาดีแคทลอนบางนามาดูอุปกรณ์ นี่ลองนั่งดูไหม
ไม่มี
มีเก้าอี้อะไรอยู่ในนี้
เต็นท์
เต็นท์อะไรเดี๋ยวเราไปดู เอาโอเคเราเข้าไปดูกัน ป่าข้าว นี่ลูกนี่ ข้าวใหญ่มากก่อนลูก มีสอง ตัวใหญ่ 3,500 ตัวเนี้ย แล้วก็ตัวเล็กตัวใหญ่ลูก
ทางนี้ได้ด้วย
ไหน
เนี่ยมาดูสิ
เอ้าอุ้ยรูดซิปเองเลยโอ้โหเด็กก็รูดได้นะอันเนี้ย เข้าไป
โอ้คุณลื่น
อุ้ย มีที่รองนอนด้วย
ตรงนี้เหรอ
ใช่เปิดตรงนี้แม่ มันคนละซิปลูกอันนี้มันซิปนอกอยากรูดซิปนอกก็ตามใจให้เขาม้วนไว้ นี่เขาติดขอไว้หนูต้องเอาออกก่อนนี่อ่ะพ่อถือกล้อง นี่ อ่ะเนี่ยมันเกี่ยวอย่างงี้เห็นไหม แม่หนูเอานิ้วไปยัน ไอ้นี่ไว้ไง ติด อันนี้เป็นเต็นท์กันลม มีที่ปูนอน มีที่ปูนอนใช่ไหมลูก โอ้ย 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 เอาโต๊ะไปด้วยไหมวางแก้วเอาไว้วางแก้วเอาตัวไหนตัวไหน ถือโต๊ะให้พ่อ
โอ้ย
ไหวไหมไหว ไปที่เต็นท์ที่หนูอยากจะไปเลย ไปเต็นท์ที่หนูอยากจะไป ถือไหวไหมลูก
ไหว
ถือไหวนะ นะเหมือนกระเป๋านักเรียนลูกไม่ต้องยกสูง ไปเดินเลย
สวัสดีค่ะพ่อ
โอเคเอาเลย กลางพอ
นี่ไง เนาะเข้ามาเลย
เอาแบกเองดิ โอเค วางอย่าลากลูกเก่งมาก อ่ะ เอานี่ด้วย นี่
เอาไว้ก่อน
เก็บเอาไว้
นี่แล้วพอ
<laughs> โอเคโอเค เก่งมากลูกถอดรองเท้าด้วย เยี่ยมทำไมไม่ถอดหรอก นี่